พวกเราสี่คนเฝ้าแม่ทุกวัน แม่ไม่เคยเพ้อหาเราสักคนนะ แต่พี่อยู่อเมริกาแม่เพ้อหาพี่คนเดียว พวกเราสี่คนแม่รักพี่คนเดียวอะ แล้วดูสิ คนที่แม่รักทำกับแม่ยังไง ฉันโทรไปเมื่อไหร่พี่ก็บอกเคลียร์งานเคลียร์งานพี่รู้ไหมแม่เคลียร์ใจรอพี่ทุกวัน แต่พี่ยังเคลียร์งานให้แม่ไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้เอามือปิดหน้าร้องไห้โฮ วันรุ่งขึ้นเก็บข้าวเก็บของ กลับอเมริกา ในวันที่พบอาตมาเธอบอกว่าพระอาจารย์เจ้าคะ ทุกปีหนูกลับเมืองไทย แต่ปีหน้า หนูไม่กล้ากลับไป บ้านที่ไม่มีแม่ คงเหงาที่สุด อาตมาเห็นได้ทีอาตมาก็เลยอัดเข้าติดมุมเลยนะวันนั้นนะ กำลังโซเซเมาหมัดมาเลยเนี่ยเราต้องรีบน็อกเลย โยม แผลเป็นที่กายนะ ถ้าเมืองไทยไม่เกินแพทย์ที่โรงพยาบาลยันฮีหรอก แต่แผลเป็นที่ใจเนี่ย ใครจะรักษาให้โยม และอาตมาก็เทศต่อว่าคุณโยม คนจำนวนมาก ทำตัวเหมือนแม่บ้าน ที่กำลังเย็บผ้า สาวด้ายออกมาจากหลอดด้าย แล้วก็หลงผิดคิดว่าด้ายยังเหลืออยู่ในแกนด้ายเยอะแยะมากมายสาวมาใช้ไม่บรรยะบรรยัง สาวไปในสักพักหนึ่งได้หมด ที่เราเห็นว่าด้ายมันเหลือเยอะๆแท้ที่จริงได้นิดเดียวแต่แกนด้ายมันใหญ่ ใช่ไหม กว่าจะรู้ว่าได้หมด แล้วแกนด้ายมันใหญ่ ได้ในมือหมดแล้วเย็บผ้ายังไม่เสร็จ พวกเราทุกคนก็เหมือนกัน มักจะคิดว่าพ่อแม่อายุ ไม่มาก ท่านยังไม่จากไปหรอก แล้วก็ประมาท อาตมาภาพพูดบ่อยๆว่าพ่อแม่ก็เหมือนยาคู แป๊บเดียวหมดอายุได้เลย และเวลาจะหมดอายุบอกล่วงหน้าไหม ฝนจะตกยังมีเมฆตั้งขาว โทรศัพท์จะถูกตัด ยังมีบิลมาเตือน เจ้านายจะได้เราออก ยังส่อขาว่าไม่ปลื้ม แต่พ่อแม่จะจากเราไปฝึกงานในโลกหน้า ท่านส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าหรือไม่ คนจำนวนมากพากันประมาทว่า วันเวลาในชีวิตของผู้มีพระคุณยังคงเหลืออยู่มากมาย แล้วก็คิดว่า ยังหรอก ยังไม่ต้องรีบกลับไปดูแลท่านหรอก ยังหรอก ยังไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าให้ท่านหรอก ยังหรอก ยังไม่ถึงวันแม่เลย รอให้ถึงวันนั้นก่อน ก็ทำดีให้เต็มที่ หารู้ไหมว่าบางทีวันที่เรารอคอย อาจจะเป็นวันที่เดินทางมาไม่ถึง ดังนั้น ทุกท่านทุกคนที่มีพ่อมีแม่นะ ขอให้ฟังเรื่องนี้เอาไว้เป็นนิทัศน์อุทาหรณ์ อย่าคิดว่าพ่อแม่อายุไม่มากท่านจะยังไม่จากไป แท้ที่จริงนั้น พ่อแม่ มีสิทธิ์ที่จะจากเราไปได้ตลอดเวลา โดยเหตุดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกอยากกตัญญูต่อพระคุณพ่อพระคุณแม่ นาทีที่คุณรู้สึก ขอให้คุณทำทันที และถ้าคุณได้ทำแล้วจะทำมากทำน้อย วันหนึ่งถ้าแม่จากไปคุณย้อนกลับมานึกถึง คุณไม่ต้องมานั่งเสียใจเพราะคุณได้ทำเพื่อท่านแล้ว ในชีวิตอาตมาภาพเป็นชีวิตที่ผูกพันกับโยมแม่มากๆครั้งหนึ่งพรรษาแรก ที่บวชเป็นสามเณรอายุ13ออกพรรษาอาตมาภาพได้ไปทัศนศึกษาที่จังหวัดนครราชสีมา ออกพรรษาแล้วเนี่ย พระรุ่นพี่พาไปทัศนศึกษา เพราะว่าตลอดพรรษาเราเรียนกันหนักมาก ขากลับนครราชสีมาเนี่ยขากลับจากนครราชสีมา พระรุ่นพี่ก็บอกให้ลูกเณรทุกคนไปซื้อของฝาก ผู้ปกครอง อาตมาก็ซื้อเสื้อให้พ่อ แล้วมาถึงแม่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ เดินไปเดินมาหัวจดท้ายตลาดจากหัวจดท้ายจากท้ายจรดหัว ก็ไปเห็นผ้าถุงกองพระเนินเทินทึกเลย ลืมไปว่าตัวเองเป็นสามเณรหัวเกลี้ยงเลย ด้วยอารมณ์อยากซื้อผ้าถุงให้แม่ก็เลยไปคลี่ผ้าถุงทีละผืนทีละผืน เจอปุ๊บคลี่เจอปุ๊บคลี่ กว่าจะรู้สึกตัวอีกทีว่าแม่ค้าเขามองกันทั้งบาง ตายละ แล้วอาตมาภาพก็เคราะห์หามยามร้ายมาเจอแม่ค้าปากปลาร้าเข้าให้ คนสุดท้ายที่อาตมาภาพไล่คลี่ผ้าถุงมาเจอ แม่ค้าลุกขึ้นยืน มือเท้าสะเอว มองหน้าอาตมาภาพเหมือนจะกินเลือดจะกินเนื้อ แต่เจ้าเณรน้อยยังไม่รู้สึกตัวยังคงคลี่ผ้าถุง ดูลายตีนจก แม่ค้าทำท่าทะมึงถึง เป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง ศาสนามันถึงเสื่อม แม่พระเณรเดี๋ยวนี้นะมันดัดจริตซื้อผ้าถุงให้กิ๊ก โอ้โหอาตมาสะเทือนเลย หลังจากนั้นอาตมาภาพไม่ได้ยินอะไรอีกเลยเพราะเธอเล่นด่าแบบนันสต็อป หูดับตับไม่ชุดใหญ่เลยนะ พอเธอเหนื่อยปุ๊บ อาตมาก็บอกโยมเดี๋ยวฟังก่อน ที่ซื้อเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่โยมเข้าใจ อาตมาภาพไม่ได้ซื้อผ้าถุงไปให้แม่ทูลหัวที่ไหน แต่ซื้อให้โยมแม่ของอาตมา ซื้อให้โยมแม่ จริงหรือเจ้าคะ ไม่มีเหตุผลที่อาตมาภาพจะโกหกโยม โอ้ ตายละ พอรู้อย่างนั้นนะน้ำตาของแม่ค้าคนนั้นไหลหลั่งพรั่งพรูเต็มสองแก้มคนเดียว เธอร้องไห้โดยไม่มีเสียง การร้องไห้มีสองอย่างนะหนึ่งร้องไห้แบบเปิดเผย คือเสียใจร้องไห้โฮ อันนี้ไม่น่าวิตกหรอก แต่ถ้าเสียใจแล้วร้องแบบไม่มีเสียง น้ำตาไหลลงทั้งข้างในและลงทั้งข้างนอกอันนี้เจ็บปวดที่สุด เธอเพ้อออกมาว่า ท่านโยมนะ มีลูกเหมือนกับพ่อเณรนะโยมไม่ต้องมานั่งขายผ้าถุงหรอก โยมมีลูกกี่คน3 คน ไปไหน ไปกรุงเทพหมดเลย เขายังอยู่ไหม อยู่ครบทุกคนแล้วมาเยี่ยมโยมไหม ตั้งแต่ไปก็ไม่เคยกลับ โยมก็คิดซะว่าพวกเขาตายจากไปแล้ว แล้วก็หายไปหลังร้านนะคุณโยมนะ ไปร้องไห้จนตัวโยน มนุษยชาติทุกคนมีจุดอ่อนเรื่องพ่อเรื่องแม่นะคุณโยมนะ เพราะฉะนั้นพวกเราจำไว้นะ อยู่กับสามีถ้าสามีกำลังจะซ้อม พี่จำได้ไหม ตอนพี่ไปขอฉันจากแม่ พี่รับรองว่าจะดูแลฉันอย่างดีที่สุดใช่ไหม ถ้าพี่ซ้อมฉันเท่ากับซ้อมแม่นะ เดี๋ยวเขาใจอ่อนเอง แม่ค้าคนนี้ พอแตะไปถูกประเด็นเรื่องแม่เรื่องลูก ร้องห่มร้องไห้ไม่เป็นอันทำอะไรหายไปหลังร้านกลับออกมา ชายเสื้อเปียกหมดเลย อาตมาภาพเลือกผ้าถุงได้หนึ่งผืน พออาตมาจ่ายสตังค์ปั๊บ เธอหยิบผ้าถุงมาสองผืนใส่ถุงประนมมือจบเหนือศีรษะ พ่อแนนเจ้าคะ สองผืนนี้โยมถวาย ถือว่าเป็นการขอขมาลาโทษพ่อแนน ที่เผลอปากไปหน่อยเมื่อกี้ อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะเจ้าค่ะ ซื้อหนึ่งได้สามหาที่ไหนได้ ดูสิคุ้มไหม เนี่ยไม่มีโอกาสจะทำอีกสักครั้งนะ